สวัสดีฮะ M Shining Award สวัสดีฮะคุณยาย ฮะสวัสดีฮะ J J ต้องขอเป็นตัวแทนน้องน้องทุกทุกๆคนเลย ขอขอขอบคุณคุณยายและ J J ที่เอ็นดูพวกเรานะฮะ ต้องขอเอารางวัลนี้ไปไปให้น้องๆและเพื่อนๆแล้วก็พ่อพ่อกับป๊าป๊าเอาไปให้ทุกคนเลย ขอบคุณมากมากๆเลยฮะกับรางวัล M Shining Award ในวันนี้ ขอบคุณฮะ
สุดยอดยัยซังสมกับเป็นพี่โตนะฮะโหพูดได้ครบถ้วนมากๆ dance สักหน่อยได้ไหมเอา music ขึ้นมาหน่อยฮะ dance โชว์หน่อยเห็นว่าแต่ละคนเท้าไฟกันทั้งนั้นเลยอ่ะใช่ไหม จะมีตีลังกาโชว์ไหมนะวันนี้ <laughs>